안녕하세요 พี เอส Pittawat สวัสดีครับผมผม พี เอส Pittawat กับเกม เกม เกม อะไรเนี่ย
I need you girl 왜 혼자 사랑하고 혼자서만 이별해 I need you girl 왜 다칠 거라면서
เมื่อกี้คืออะไรฮะ รู้สึกจุดๆๆกับตัวเองเลยนะครับผม 안녕하세요 พี เอส Pittawat สวัสดีครับผมว่าผม พี เอส Pittawat กับเกม LINE Let's Get Rich เกมเศรษฐีนั่นเองนะครับผม ก็เนื่องจากนะ part ที่แล้ว ยังเล่นไม่จุใจนะครับผมเกิดความจุดๆๆขึ้นนะก็เลย ไม่ดีกว่านะครับผมก็ ตอนแรกกะว่าเพราะว่าแมมมันใกล้เต็มไงด้วยความที่แมมใกล้เต็มก็เลยจะลบนะ แต่ว่า <laughs> มันยังเล่นไม่จุใจเลยครับผมก็เลยจัดอีกสัก part สัก part หนึ่งแหละเออสำหรับการ์ดละครตัวใหม่นี้ด้วยไงเออโจน ออฟ อาร์ค นะฮะที่ สามารถสลายการ์ดนางฟ้าได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะถือว่า เยอะนะครับผมโอเค ได้มาจาก mission ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่า mission อะไรนะโอเควันนี้เรามาแข่งทีมกันดีกว่าเนาะเออ เผื่อว่าจะมีอะไรที่น่าตื่นเต้นเร้าใจมากกว่านี้นะครับผมโอเค เอาอีกแล้วเหรอ อะไรเนี่ยเน็ตเป็นอะไรลูก หืม มีความงงนะตอนนี้ ถ้าแข่งทีมไม่ได้นี่คือเอาไงดีฮะเออ ผมมีความหมุนนานเลยนะ อือหือมีความแหลกไปอีกนะครับผม ไอ้บ้าแล้วทำไมอ่ะทำไมทำไมเล่นไม่ได้ ใจร้ายไปไหมอ่ะ เกมบั๊กเหรอฮะหรือว่าอะไรก็ข้างบนก็ขึ้นดีอยู่นี่เออ ลองดูอีกครั้งหนึ่งนะถ้าไม่ได้ก็อืมแล้ว โอเคได้แล้วได้แล้ว อะไรเนี่ยทำไมทำไม What happening เสียงสูงแล้วนะเนี่ยเออ เฮ้ยเกมเป็นไรเกมเป็นอะไรโอ้โหมีความ จะหัวร้อนนิดนึงนะ อืม เราให้โอกาสเธออีกครั้งหนึ่งนะเออ ถ้าไม่ขึ้นจะไปเล่น ห้า เอ็ม แล้วนะ โอ้โหมีความลดระดับไปนะหรือไม่ก็เล่นเพชรไปเลยเพชรหนึ่งร้อยห้าสิบแปดนะเยอะอยู่ โอ้ ไม่อยากให้ไปใช่ไหมโอเคเข้าได้แล้วนะ แม่เกือบแล้วนะฮะเกือบแล้วโอเคเราต้องซื้อของก่อน จึง จึง โหได้แต่ส่วนลดอ่ะ คืออะไร โอเคการ์ดทางฟ้ามาแล้วไปเลยเตรียมพร้อมอ้าวหายไปไหนคนนึงอะโอเคมาแล้วเจรินะฮะ ไป let's go จึงกดสี่กดสี่เจ๋งเยี่ยมนะฮะ <laughs> มีความ
มาดูกันว่าใครจะได้เริ่มก่อน
เร่งนิดนึงนะฮะโอเค เราปล่อยให้เขาเลือกไปดีกว่าเนาะเฮ้ยแต่ชอบตรงนี้ที่มันขึ้นแค่รูปนะฮะเพราะว่ามันได้แบบ มันมันดูมีอะไรอ่ะแบบเห็นไหมแบบพอขึ้นหนึ่งปุ๊บก็ปั๊บปั๊บปั๊บอะไรแบบนี้นะฮะก็ถือว่า น่ารักไปอีกแบบหนึ่งเนาะ โอ้โหเฮ้ยลูกเต่าน่ารักอ่ะ โอ้โหเป็นรูปรถของเล่นนะ มันเป็นเพลงนี่หว่าลองไม่เป็นด้วยอะประเด็นเออโอ้โหได้มาได้หมุนเลยเลย
สิบสอง
ใช้ตู้คีบของเล่น โอ้โหเอา ดูดิทำไมเขาเขาทำไมเขาเอาของเล่นได้อะแล้วทำไมเราไม่ได้อะ แล้วทำไมเจลลี่ต้องเล่นอัตโนมัติด้วยล่ะ <laughs> มีความใจร้ายนะเฮ้ยแต่รถน่ารักจริงนะเออ โอเคได้ของเล่นอีกแล้วเลย สามอาคารสิโอ้โหเขานี่เป๊ะจริงๆนะ หุ่นลิงตีกลอง
ตาฉันแล้ว
โอเค ตาเราแล้วใช่ไหม อือหืออ๋ออ๋ออ๋อคือดีนะโอเค ถ้าไม่มีแบบ double ก็คือจบนะฮะเมื่อกี้ โอเคได้ double อีกแล้ว
เสี่ยงดวง
ไปคีบตู้ของเล่นอือหือมาถึงเอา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 รอบหนึ่งเลยแล้วกัน
ที่ที่ต้องการ
ไป เราจะลองคีบตู้ดูนะฮะว่าเราจะได้อีกหรือไม่มา ดูสิเห็นไหมได้สามอาคารอ่ะไม่ยอมอ่ะแบบนี้โอเคสร้างเครื่องบินไม่เป็นไรนะ โอเคต่อไปเราต้องไม่ได้ double แล้วนะ
เจ็ด
เออเจ็ดก็ดีนะฮะ โอเคซื้อโตเลยหุ่นกระป๋องนะฮะ <laughs> หุ่นกระป๋องเลยเหรอ น่ากลัว <laughs> อย่าคิดลึกสิฮะไม่เอาไม่เอาไม่เอา <laughs> เด็กดูเยอะนะฮะ โอเคโอ้โห
สิบสอง
สิบสองนะครับผม จะหยิบอะไรเอ่ยเขาเอาของเล่นอีกแล้วอ่ะ แล้วเขาเขย่าได้ของเล่นอีกแล้วอ่ะทำไมกันอ่ะ ทำไมอ่ะ ใจร้ายที่สุดเลย Color Victory ไปแล้วไงเออ ครั้งนี้มีความน่าจะแบบ อับจนนะ <laughs> โหเขาได้โซนถ่ายรูปอ๋อโซนถ่ายรูปเป็นโซนเพิ่มสองเท่าใช่ไหม
พลังคริสตัล
เออดีนะ โอเค โหมีเสียงลูกเต่าด้วยน่ารักอ่ะ
ดวง
ไปรถไขร้านทันทีดีมากครับ เลือกดีๆนะ
สาม
โอ้โหเขาได้เกาะไปแล้วนะอันนึงเดี๋ยวเราต้องไปเทคเกาะสักอันนะครับผม หรือว่าเราไขลานดี อ่าอ่าไขลานก่อนแล้วกันนะรู้สึกว่ากดแรงไป นั่นไง <laughs> โอ้โห
ตาฉันแล้ว
มีความกดแรงนะอืมเอา เอาสามนะ สามนะ
ห้า
แล้วขึ้นหน้าเฉยคืออะไรวะ โอเคมีเมืองสามเมืองให้สร้างเราเอาลูกโลกหิมะแล้วกันนะครับผม
สร้างแลนด์มาร์ค
เข้าแบบธีมคริสต์มาสอะไรอย่างงี้นะครับโอเคเขาได้สี่
สี่
สร้างหุ่น โอ้มีระเบิดแล้วอ่ะรอบนี้ แล้วดูดิเขาเขย่าได้ของเล่นอีกแล้วอ่ะแล้วทำไมเราเขย่าไม่ได้สักทีอ่ะอ่ะเอากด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  อืมสั่นได้ไหมล้มเหลวทั้งคู่ ไอ้บ้าเอ๋ยดูดิ เฮ้ยเขาจะชนะแล้วนะเว้ย เรากดเขย่าแล้วมันไม่ได้เลยอ่ะ ขอบคุณมากฮะที่ซื้อบ้านให้ผม <laughs> เครื่องบินนะ โอเคสิบสองนะครับ เฮ้ยถ้าเขาได้อีกก็คือจบเลยนะเออ เอาแล้วนะข่าวนี้ <laughs> โอ้โหเขาได้สิบสองไปอีกสิบสองไปอีกนะครับ <laughs>
ห้า
โอ้โหได้เลือกตู้ของเล่นด้วยไงเออ โชคดีไปไหนฮะ เราต้องกดเขย่าแล้วแหละ เขาจะเลือกอ๋อที่นั่นใช่ไหมเอาเขย่าเขย่าเขย่าลุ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 อืมล้มเหลว
ตาฉันแล้ว
โอ้โหได้สร้างงานหนักแก่ผมแล้วไงฮะคราวนี้ อืม ไปเหอะ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะโอเคสิบสอง
สิบสอง
ได้อยู่ได้อยู่ เอา เอา อ๋อทำไมไม่มีของเล่นล่ะ เอาแม่เหล็กสามช่องแล้วกัน ให้มันดูดมานะโอเคทำไมเหลือแม่เหล็กสองช่องล่ะ
แม่เหล็ก
โอเคเรามาวางไว้ตรงนี้นะครับ เอากดผิดไอ้บ้าเราขอโทษ อ๋อแม่เหล็กคืออ๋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 อเข้าใจแล้วฮะคือมันจะดูดเราไปใช่ไหม อ๋อถือว่าเราก็ดีนะเพราะได้ไปเที่ยวรอบโลกเออ <laughs> มีความแถนะ
หก
โอเค อ๋อ จำไว้นะ แม่เหล็กมันจะดูดเข้าไปตรงกลางตรงนั้น แลกเปลี่ยนพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามนะ
เจ็ด
โห เขาไม่เลือกอะไร ไม่เป็นไรนะฮะ โอ้โห โดนเกือบไปแล้วไม่ล่ะ มี black card อยู่นะครับ ขอบคุณมากนะเจริ
เก้า
โอเค เขาได้เก้าแล้ว
ตาฉันแล้ว
เราต้อง triple ใช่ไหม อืม เอาเมืองไหนดีฮะ แนะนำเราหน่อยดี เออ เอาอันนี้แล้วกัน
ใช้การป้องกันนะ
โอเค ไม่ใช้นะ
ไม่นะ
ตังค์ยังเยอะ <laughs> เดี๋ยวตังค์ก็น้อยแล้ว เออ
ที่
โอเค ซื้อแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ย ถ้าเขาทอยได้ก็คือจบนะ
สาม
โอ้โห เกือบไปไม่ล่ะ เกือบไปไม่ล่ะ มีความลุ้นนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
สู้ๆนะเจรี่
สิบเอ็ด
สิบโอ้โห ตัง อือหือ ล้มละลายเลยเหรอ โอ้ my god แล้วเหลือให้ผมอยู่คนเดียวนะ ไอ้บ้า สร้างความหายนะแก่ผมอีกแล้ว เอากดไม่โดนก็มา โอเค สิบสอง โอ้โห ได้แค่สิบ ดูดไหม ดูดไหม โอ้โห ดูดไม่ถึงอ่ะ เสียดายงา <laughs> โอเค ควบคุมลูกเต๋า อืม ได้อีนี้อีกแล้ว เหลือเขย่าแค่ครั้งเดียวแล้วนะ อ๋อ มันสร้างของเล่นได้ด้วยอีก โอ้โห โชคดีไปไหนอ่ะ เอาทำไมเขาเลือกตรงนั้นอ่ะ เอาเขย่าเขย่า อืม เขย่าแล้วไม่หล่นอีก ไอ้บ้า โอ้โห งานหนักอีกแล้วไงฮะคราวนี้ สิบสอง
สิบสอง
อือหือ ไม่เหลือให้เขย่าแล้วไง เอาเล่ว เฮ้ย เขาสร้างเขาเขาชนะเลยอ่ะ อือหือ อ๋อ เอาระเบิดแทนนะ แล้วจะวางตรงไหนอ่ะ โอ้โห ที่คีบสั่นสั่นไม่ได้แล้วอ่ะ สามารถซื้อเพิ่มได้ ไม่เห็นมีเลยอ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยเลย โอเค สอง อืม ได้เที่ยวรอบโลกอีก เราต้องไปดูดมันมาฮะ แบบนี้ อ่ะ คู่ สิบสอง สิบสองเลย ได้แค่สิบ อือหือ ไอ้บ้า เอ้า แล้วทำไมเราโดนระเบิดอ่ะ อ๋อ น่าจะแบบแค่เดินผ่านก็โดนอะไรแบบนี้เลย อือหือ มีความจุดๆๆนะ ครั้งนี้แพ้แบบยับเยินจริงๆ อือหือ เอาแล้วไม่ไปเมืองเราอ่ะ มีความงงนะฮะว่าทำไมมันมันทำอะไรของมัน <laughs> เรางงตัวเองหมดแล้ว ทุกคนต้องการอะไรจากชีวิตผม โอเคสองนะ อ๋อเขาจะเอาไอ้นั้นปะ น่าจะใช่ ทัวริซึม
Double สี่
เอาสิ
ตาฉันแล้ว
ไม่ดูดด้วยเป็นไง เรากดแบบต่ำๆ นี่คือต่ำใช่ไหม <laughs> บางทีก็เยอะไปนะ โอเค ได้เวลา เอา แม่เหล็กสามช่อง เราจะไปใส่ตรงไหนดีครับผม ตรงนี้เลยแม่เหล็กสามช่องนะ อ่ะเขย่าสิเขย่า ไม่เขย่าด้วย พลาดนะฮะ โอเค ดูดมาเลย อ้าว แล้วทำไมผมกลายไปไปอยู่ตรงนั้นวะ
ใช้การป้องกัน
เอ้า งงนะฮะ จุดจุดจุด งงตัวเองแล้วตอนนี้
Double
มีความงงจริงๆนะ โอ้โห เขาเทคไปแล้วอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
อือหือ เครียดไปอีก เรามีทางเดียวนะฮะที่เราจะชนะก็คือต้องแบบ ไปเอาอีลูกโลกนั้นให้ได้นะ แล้วก็ดูดมันมาอะไรแบบนี้นะครับ อือหือ ไม่ต้องแล้วล่ะ ชนะไป อ๋อ เหมือนเขาจะแบบ ไว้ชีวิตเราอะไรแบบนี้เหรอ อ๋อ เขาจะเอา tourism ให้ได้ผมว่าแล้วฮะ อือหือ ร้ายนะตัวเธอ โอเค เราเอาคู่แล้วก็สิบ อืม ไม่ถึง สวยแล้วไง
หก
หกเอง โอ้โห เอาแล้วนะคราวนี้ โอเค เอาลูกหิมะ รางวัลเซอร์ไพรส์ รางวัลเซอร์ไพรส์ <laughs> มีความภาษาจีนนะ โอ้โห
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด คอนโดไม้ก็มาว่ะ เฮ้ย เหมือนเขากำลังจะไว้ชีวิตเราอยู่แบบนั้น <laughs> จริงๆมันคือความ จะตายของเราอยู่แล้ว โอ้โห ไม่ได้เลย สีชมพูต้องเราเท่านั้นนะ <laughs> โอเค สิบสอง
สิบสอง
อือหือ
เสี่ยงดวง
ไปรถไขลานทันที อืม รถไขลานทันที เราต้องได้สิบเอ็ดนะ รอบนี้ขอร้องเถอะฮะ จะได้ดูดมันมา โอเค แต่ดูดไม่ดูดนี่ก็อีกทีนึง ไม่ดูดครับผม งานหยาบแล้วไงลูกนี้
แปด
ทำไมมันไม่ดูดมา ใจร้ายจังเลย โอเค เขาจะเอาเกาะให้ได้ใช่ไหม ทัวริซึมใช่ปะตัวเธออะ อือหือแล้วเราก็ไม่ได้ด้วยไง <laughs> ประเด็น ใจร้ายจริงๆอ่ะ รอบนี้น่าจะแพ้นะฮะ ไม่ไม่ใช่น่าจะแพ้แน่นอนอยู่แล้วนะครับผม โอเคแปดได้การ์ด
เสี่ยงดวง
เล่นของเล่นมากเกินไปไปโรงพยาบาลนะ แบบนี้ก็ได้เลย <laughs> มีความตลกนะครับ โอ้ติดคุกหมดเลยอือเกือบไปแล้วไม่ล่ะเรา นึกว่าจะแพ้แหละเดี๋ยวตกบ้านตำรวจฮะ
เจ็ด
โอ้ตกคุกกับเขาด้วย <laughs> ตลกแล้วตัวเธออ้าวแล้วเราไปไหนอ่ะอือหือ ให้เราไปที่อยากได้ตังค์มากที่สุดว่างานอือหือซื้อไปเหอะฮะจะได้แบบ ไม่ต้องเอาเห็นไหม จอบอแล้วฮะจื้อ <laughs> โอ้โหแพ้ไปอย่างราบคาบ ไอ้บ้าใครจะชนะเนี่ยอยู่คนเดียวด้วยประเด็นเออ โอเคได้ของรายวันมาอีกอันนึงครับผมคืออะไรอะ แข่งทีมนะ โอ้ได้ พรีเมียมสักอย่างนะครับผม ส่วนจำกัดนี้อ๋อต้อง ทำอะไรอะ หมวกแข่งอะไรบวกเจ็ดสักอย่างนะเดี๋ยวดูแป๊บอยู่ไหนแล้วอะ เออภารกิจ โอเค หมวกของนักแข่งแถวหน้าคริสตันเล่นอ๋อเล่นสองตานะฮะเออไอเราไปอ่านตรงไหนอยู่เนี่ยเออ โอเคนะฮะสำหรับ part นี้น่าจะ จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะไม่อยากจะ แบกรับความอับอายไปมากกว่านี้นะครับผมโอเคถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เราขอตัวลาเพียงแค่นี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้า ได้อะไรอ่ะ อืมตายช่างพัง ไม่เหมาะกับการรอเลยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบายทำไม part นี้กับ part ที่แล้วมันแตกต่างกันแบบนี้วะ เออ